สวัสดีครับพี่น้องครับพามาลุ่นป่าอยู่คิริมา Sukhothai พี่น้อง ครับ พาเขามาคล้องใหม่ๆครับมันนี้เดี๋ยวเดินยกก่อนพี่น้องมันบ้วน ว่างไปยังยกก่อน โอ้
โอ้โห
กลุ่มแรกพี่น้องเอ้ย
กระจก
ปลากระจก เห็นมันบ้วนนะครับก็เลยลองยกมันก่อน เอาเอา ไม่ ครับ คล้องกันนี่มีแต่พักตบพักยังพี่น้องหมดแล้ว
อืมผักตบเต็มอยู่ไม้ละลาบก็เยอะแยะ ฮกก็ฮก
กลุ่ม กลุ่มแรกเลยสิบกว่าตัวพี่น้อง
ปลากระจก
ปลากระจกเอาใส่ว่าได้ ฝนมันตกเมื่อคืนนะพี่น้องบรรยากาศก็ ตกแต่ตีสามครับ ไม่ได้เข้าไปข้างในครับมันนี่เอาแถวใกล้ๆบ้านนี่แหละฮะ ปลาก็บ้วนดีพี่น้องเลยแต่มันสิออกมันเขาย่อวะนี่
อืม
เลื่อนมันบ้วนนี่ปลากระจกบ่บุนี่
เบื่อ ปลากระจกบนใหญ่ขนาดนั้นหรอ
เหยื่อพี่น้องอ้าวแดดเริ่มออกแล้วพี่น้องมาเนี่ย ติดงานใหม่ เดี๋ยวสิเราไปน้ำมันนี่แหละครับมันนี่ อย่างไรก็ฝากไปน้ำครับพี่น้องครับใครสนอกสนใจยอดำพิเศษย่อขาพิเศษกระโปรงยกย่อพี่น้องกระทักไลน์เข้ามาสอบถามได้ครับผม อาจจะส่งสายเด้อครับช่วงนี้ <laughs> เป็นโปรท่านอีหลีครับผม เดี๋ยวจะเป็นพี่น้องทั้งสปปลาวครับสนใจกับทักไลน์เข้ามาได้ครับพี่น้อง มีบริการจัดส่งให้คือกันครับ โอ้ยคนนั้นผมก็บ้วนดีเถอะในป่าพี่น้องนะ
อยู่แต่ในป่าเลย ไม่ยอมออกมา จุกจักจุกจัก
บ่หลงมาได้บ่ นี่หายได้ปลากระจกนี่บ่
อืม บ่นไหม
อืม
บุญบัดบุญบัดนี่
เดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้องคล้องนี่ปลาสอยจะเป็นยังไงตัวใหญ่ปานใด
สิมาติดบ่ <laughs>
อืม
มีแต่งาใหม่
ปลาหน่อยรถหน่อย
อืม
ปลาขี้เดือดหน่อย เอาเจ็ดสองมาลงครับมันเนี่ย
เอ้า
โอ้
โดดแล้วอุ้ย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 
โอ้ พอแล้วพี่น้อง พอแล้ว
ตัวเบลอเลย โดดไปสอง
อืม โอ้ตัวงามพี่น้องตัวงามอยู่ พอแล้วนี่ว่าจะพ่อพ่อ
<laughs> ตัวใหญ่เลย
อ่า อันนี้มาให้นะ รุ่นสองเส้นเครื่องสบายสบายพี่น้องเลย เห็นว่าบูกล่อง
เห็นอยู่ โดดอยู่อะ
<laughs>
โดดสูงด้วย
บ่ท่านมันนะพี่น้องสองเส้น
ตัวมันโต สองเซนอะ ไม่คิดว่าจะโตขนาดนี้
ตัวงามอยู่พี่น้องปลาสอย
มองข้างผักตบมันลงได้ไหม
ลงบ่ได้ดอกนะครับ เดี๋ยวดักเอานี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวเริ่มออกแล้วฮะปลามันออกโอ้ ตัวใหญ่คักเลย ปลาสอย
สองเซนครึ่งสามเซนได้เลยเนี่ย
แล้วมึงพี่น้องว่าสิลงไหนบ่บุญมองหัน
มองนั่นน่ะ มีกิ่งไม้ดีขึ้นไปต้องดึงกิ่งไม้ออกซะแล้วมั้ง
บอกิงตรงกลางอะนะ
อือ โอ้ไม่มีเดกลางๆอีกนี่ว่ะ
อืม มันลงบ่ได้ก็สิขยับไปฟังผมพี่น้องมีหม่องลงอยู่ครับ สามเส้นก็ได้พี่น้องปลาสอยรุ่นนี่
โอ้ตัวเบลอเลยอะ
เออ ยังมาโดดโซ่อยู่ หายไปบนนอกบ้านนี่
ให้บอกว่ามาทีเดียวเนี่ยบ่
<laughs>
มาก่อนมาก่อน มาแล้ว อ๋อไปกี่เดือน
กี่เดือนพี่น้อง
คิดว่าปลาสอย
โอ้ดีใจเรื่องว่ามันปลาสอย
คือคือบโดจังวะ
ตึกตึกตึกอยู่
ปลาขยงกับตัวงามเนี่ย
อืม ตัวงามอยู่ดอกข้อง นำบกกับใครครับ เพราะว่าให้มัน นำมาให้มันไข่มันอย่างนี้นี่ครับเพราะว่าสุมาคว้างกับสีแห้งเบิดเลยพี่น้องตอนนี้
แห้งทุกคลองเลย
นี่พี่น้องเอ้ย
โอ้นั่นเด้ เปิดปลาคุยลาม
รุ่นสามเซนนะพี่น้องเอ้ยปลาซอย
โอ้
อาจจะบ่ได้มาเป็นปุ่มนะครับแต่ เป็นพี่น้องเอ้ย
ตัวงามคัก
ตัวปลานะ
โอ้
ปลา นึกว่าสิปลาตัวบ่ใหญ่ปานนี้ คิดว่าสิประมาณรุ่นสองเส้นเคืองนี่พี่น้อง
แต่แรกคิดว่ารุ่นสองเส้นได้เลย
รุ่นสองเส้นรุ่น
อืม
ก็เลยเอาย่อสองเส้นลงหน่อยพี่น้อง
<laughs> ที่ไหนได้ปื๊ดใหญ่กว่าอีกอะ
อืม
สามเซนลงได้สบายเลย
ยังสิเอาแปดศอกมาลงก็ได้ครับพี่น้องน้ำยังเลิกอยู่ครับเนี่ย ดักเบิ้งเอาครับมาเลยยังเสียไข่อยู่พี่น้อง มาบ่หลายอะไรก็ทีละตัวสองตัวยังไข่ครับ ตัวมันใหญ่ หายไปอีก อืม ปลาสอยปลากุล่ามพี่น้องเอ้ย ปลาขี้เดือด
ไม่ออกจากป่าบ่
จะเป็นบวกมันเป็นปลาพี่น้องเอ้ย
แต่ตรงนี้มันเป็นบวกหรือเปล่าไม่รู้มันมีประตูน้ำนี่ไหม ประตูน้ำ ไหลเข้าไหลออกจากคลองมันมีคลองน้อยอีก น้อยจริงๆคลองนี้
มันก็จะไม่อยู่ในป่าพุ่นพี่น้องปลาลงไปบ่ได้นะเข้าไปบ่ได้ หกคัก
มันเข้าป่ามาละ
ทางนี้ก็สิ ไปซ้ำนี่พี่น้องเดี๋ยวก็สิขยับไปเรื่อยครับ
ข้างนั้นก็ป่าข้างไหนนู่น โอ
โอ้พุ่นล่ะ
้
เม็ดปลาพี่น้องเอ้ย บ่มาเข้าย่อได้บ่ ดึงขึ้นก็ได้พี่น้องใกล้ๆนี่
ลากเอาวะ
ลากเอา ตัวใหญ่ๆ ปลาสอยปลาสอยปลาสอย เอ้าหลุดซ้ำ
น้ำว่าน้อยก็ไม่น้อยด้วยนะ
อืมปลาขี้เดือดพี่น้องนะ
โอ
โอ้
้ ตัวไหม
โอ้ยกำลังตายพี่น้องเอ้ย เป็นกำลังตายกำลังดีครับสามตัว ปึ๊บปึ๊บ
อือหือ
โอ้ปลาใจ ปลาขี้เดือดนี่พี่น้อง ตึงๆนี่มันปลาไงมันปลาไง รอไม่เลยพี่น้องหาหม่องลงนั่นเสียวครับเนี่ยน่าจะเป็นยังสีดอกข้อง
ตึง ตึงตึงเมื่อกี้ไม่ใช่ง่าใหม่บ่
อ่า
ยืดขึ้นมาอยู่
หม่องได้ลงได้ก็ลงครับผมทั้งหมดมันก็สิเป็น หกหกจังซั่นนะครับ
เป็นป่า ลงยากด้วย
แต่เลาะไปนี่ได้ก็ได้อยู่ลงไปนี่ลงหม่องถูกลงครับ
แต่ปลากระบวนดินะ
อืม
มันจะติดยอบ่
เดี๋ยวเขากับใครปลากินเด็กก็ยังดี เนี่ย ปลากินเด็กตัวใหญ่ๆพี่น้อง ปุดปุดปุดอยู่
อืมบวนดิน่ะ
ปลา อืม
อืม
ปลาสอยพอพอพอปลากินเด็กยังดี
อืม ปลาสอยคือจะบ่พอ
อืมเดี๋ยวดักเอาพี่น้องดักเอา ปลา ตัวน้อย
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย ขอแต่ละตัวมันก็คุ้มพี่น้อง เอาใส่ลูกนุ่นฮะ
ตัวเบลอแหละ
สามเส้นนะพี่น้องรุ่นสามเส้นนะปลา
อืมตัวงามงามไหม
มันลงมากบ่ได้นะพี่น้องมัน
โอ้ยลงมาได้แล้วทะลุทะลุลงไปแท้ๆ
มันสั้นนะพี่น้อง
ทั้งคนทั้งกล้องเนี่ย
ก็อยากลงมาไกลๆไกลๆพี่น้องแต่มันลงไม่ยากครับ มันเหมือน เต็มสุเต็มที่ก็เลยมองนี่
มันชัน
อืม
ลงมายากด้วยมันลื่นฝนมันตก
ฝนมันตกมันมือนะฮะ
นี่ปลาขยง
ง่ายพี่น้อง ไปที่ง่ายกับตัวบุกี่ห้าเนี่ยฮะ แต่ตัวงามนะ
ซอยมีมีมาโดดเป็นฝูงเลยนะ
อืมอืมอืม อืมเหมือนปลาไงติด ตึงตึงตึงพี่น้องเลย ปลากี้เดือดครับปลากี้เดือด
ขาอ้วนละ
ตัวบุกี่ห้าครับผม
ขี้เดือดนางฟ้า
แต่ปลากีเดือดพี่น้องเลย ตัวมันบ่น้อยนะพี่น้องปลากีเดือด
ตัวใหญ่
มาทั้งแม่ทั้งลูกบ่นี่
<laughs> ปลากระบวนงับจักจักอยู่ในมันอยู่ในป่า
ปลาใหญ่หลายพี่น้องนี่คลองนี่ปลาใหญ่หลายแห้งอะไรปลาคอปลายังนี่ บ่ให้ไปกวนเลยครับเนี่ย
มันควรบ่ได้ที่ละ <laughs> เบิ่งสภาพที่ละ มีแต่ต้นไม้ยะลาบไปหึงจังได้ที คอไม่มาโดดสักตัวบ่
ขอปะปะ
ปลาปากตัวใหญ่ๆกันแหละ
โอ้งามใหม่พี่น้อง โอ้ ปลากระแยงพี่น้อง
สองตัวคุณ
มาทั้งแม่ทั้งลูกโหลดรอบนี้
โอ้ย นู่นพ่อมันอยู่นู่น <laughs> ติดหูยออยู่นะ
โอ้ยก็ตัวหน่อยโพตัวนี้
อ้าวเฮียเลย
นี่อะไรตัวนี้ อันนี้กำลังเนี่ยเออ อ่าว่าตัวละ
ตัวเล็กกะลิดเยอะนะบอกให้
ปักมือสั่นพี่น้องเลย ปักหัวพี่กันได้ตัวหน่อยเนี่ย ไอ้ตัวหน่อยโพด ปักมือกันเถอะ เฮ้เฮ้
นั่น โอ้
โอ้
ย
ไม่พี่น้องเลย
ปลาคุยลาม
โอ้ยรุ่นกำลังพบปิ่งพี่น้องเลย
นั่นน่ะ
ที่หาตัวปิ่งแสบครับซ้ำเนี่ย
น่าจะเป็นปลา
อืมอืม โอ้ มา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  ตอนหลังกับกี่เดือพี่น้อง เดี๋ยวไปก่อนปากกันแย่ง ปากมือปวดอยู่พี่น้อง อืม เอาซ่อนไปปลากี่เดือด
ตัวมันโต
ตัวมันใหญ่พี่น้องปลากี่เดือดนะ ความหกหกกับมีปลาคือกันพี่น้องไง
ปลาหลายด้วยแหละ
อ่า
แต่น้ำยังหลายนะ
อืม นำหน่อยก็นี่ก่อน อืมอืม ขาวมืด
ตัวไม่ค่อยโตปานใด
กี่เดือด
ที่เดินโมนะ
ปลากี่เดือดปลามึงก็มองเอิญปลากระเดิดนะพี่น้อง แต่บ้านผมเอิญปลากี่เดือด
อันนี้ปลากระดีนะจ๊ะ
เอออันนี้เอิญปลากระดี ข้างขามันก็สิเป็นสีหน่อยนี่หกขนาดใช่ไหม
หกโต๊ะนี่ไหม หกก็คือ ปลามันอยู่ในนี้แล้วมันงับ
แต่ว่าปลาหลายพี่น้องปลาใหญ่ปลา
งับบวกบวกบวกอยู่
ขนาดตัวปลาสอยยังงามปลาเนี่ย
ก็บวนดีนะในปลา
ปลาคอปลาเข้าอะไรพี่น้อง
สารพัดปลาคนเราเนี่ย
น้ำยังหลายอยู่ทั้งหกน้ำ สิได้กินได้ปลากี่เดือนนะครับมื้อนี้
คงบ่แห้งง่ายหรอกมั้งเนี่ย ขนาดบ้วนยังยกบ่ติดอยู่
ก็สิพ้นน้ำ ขาหมด
ยก
โอ้ไปแย่งตัวหน่อยไป ขาเบิดตัวพี่น้องไปกระจกไปไป เออ
วางทับต่อไม้นะ
ไป ไปตัวใหม่เด้อเพื่อไป โอ้
ปลาสอยปะ
บุราม เห็นตัวปลาบ่เนาะพี่น้องเลย มาบ่ได้พี่น้องมันเป็นหญ้านะครับในข้างๆนี่
โอ้ นี่ไหม มันยืนยาก
ยืนหญ้าครับพี่น้อง มันก็คือฟังทั้งผลทั้งเพื่อนกับลงงาอยู่ทั้งผล
ทางนู้นก็ขึ้น ทางนู้น ไม่ได้ข้ามไปฝั่งนู้นนะเพราะเราข้ามมาฝั่งนี้ไปแล้วไง ไม่ได้ลงฝั่งนู้น
ปลากระจกไง โอ้ ไป เห็นตัวปลาป่ะ
เห็นเห็น ตัวไหม
ปลากี่เดือนนี่นะพี่น้อง เดี๋ยวไปดักหมองกั้มนี่ครับ ไก่กั้มเพื่อนนี่ครับ อันบติดปลาขึ้นติดใหม่นะครับเบื้องช่วงนั้น
อย่างหลังนะ น่าจะเป็นอย่างหลังนะ
อ่า ปลาเข้ามาโดดเด้อ
ปลาคอก็ได้ โอ้ ยืนยากใช่ละ โอ้เดี๋ยว ยืนไม่ได้ มึน
ปลาขี้เดือดน้อยพี่น้องเอ้ย ปลาใส่ก็บ่เห็นเลยปลาใส่เนี่ย โอ้มีแต่ปลาขี้เดือดปลากระจกอะพี่น้องเอ้ย ปลากระจกยังก็ปลาขี้เดือด เงียบเลยครับท่านนี่ มาบ่ค่อยติดเลยติดแต่ปลาขี้เดือด แต่มันปลาใส่ปลาหยังก็ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ปลามันก็บุบบับบุบบับอยู่ครับปลาใหญ่แต่บ่ติด
บวนดีน่ะปลา
บ้วนดีขนาดพี่น้องเอ้ย
ไม่เข้ายอเลย
อืม บ่มาเขาย่อเขาหยังเลย
น้ำมันยังไหลอยู่หรือจังได
น้ำยังหลายจะทาน้ำหน่อยก็น้อยหน่อยเดี๋ยวกลับมาเขามาอีกคำน้ำหน่อย จอบเอาอะไรมันใกล้บ้านอยู่มองนี้ น้ำยังหลายครับ ถึงหกน้ำ
มันเป็นป่าได้มั้งมาเลยนี่
ว้ายมันบดติดแล้วพี่น้องเลย
บ่ติดละ
เดี๋ยวพออันคลิปหน้าพี่น้องครับจังได้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะครับพี่น้อง ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม